สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมครับผมช่องบ่าวใหม่123ครับผม ช่องกินโชว์ กินข้าวแซ่บกินข้าวทั่วไปนี่นะครับผมช่องกินโชว์ครับผมมื้อนี้ก็จะมาพบกับผมนะครับผมบ่าวใหม่นะครับผมมื้อนี้ก็มาชวนพี่น้อง FC กินข้าวนำผมเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้เสนอเมนูเป็นเมนูตำฮุงครับผม ตำฮุงตำปูปลาร้าทั่วไปนี่แล้วครับผม <laughs> ตำเองนะครับผมตำฮุงครับผม มื้อนี้มาเสนอเมนูเป็นตำบักฮุง เนื้อเขาก็จะเป็นหมูทอดครับผม หมูสามชั้นทอด พวกสามชั้นทอด พวกหมูทอดทั่วไปทั้งสามชั้นเนี่ยทั้งตอนแบบเนื้อเนี่ยครับผมแล่ใส่กันเลยครับผมแล้วก็มักแล้วก็ทอดออกมาเป็นแบบนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้ผักเขาก็จะเป็น ผักกาดครับผมมันผักกาดที่มันผักหยังบุครับผมนี่ครับผมผักนี่ครับผมดอกสีเหลืองแต่กับใบมันเป็นดอกหินๆก็เลยเอิ้นผักกาดหินผักกาดหินครับผม แล้วก็จะมี ถั่วฝักยาว2หน่วยแต่ผมหักออกได้4หน่วยครับผม <laughs> สี่ท่อนครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมโอ้ยตั้งงามมาเนาะกล่องมื้อนี้เนาะข้าวเป็นข้าวเหนียวครับผมข้าวปลายเลยครับผมมื้อนี้ เอเล่เลยครับผม มาครับผมแซ่บๆร่วมกันครับผมกินข้าวมื้อนี้ครับมื้อนี้ โกนหนวดออกส่งหน้าเกลี้ยงเก่าแน่หน่อยส่งสาดสาดแน่หน่อยครับผม <laughs> มาครับผมแซ่บๆร่วมกันครับ มื้อนี้ตำหุ่งผิดพลาดหน่อยนึงครับผม ผมมาใส่เปียกบักนาวที่แรก เป็นบักนาวสีครับผมตำแล้วก็บีบบักนาว ทิ้งลงใส่ ใส่โคก ตำหน่วยจักหน่อยซิมเบิ่งขมหลิวเด้อ <laughs> ตำบักหุ่งขมครับผมมื้อนี้ ออกแนวขมๆแน่หน่อยครับผม กันยอไปตำไม่บ่ทันนะครับผมเวลาบ่พอครับผม เรื่องของก็หิวแล้ว เลยแบบนี้ก่อนก็เลยออกสู่ฟังครับผม ขมแน่นิดหน่อย มันเป็นบักนาวสิ เนี่ยเบิ่งมาหน่อย ผึ่งตอดหน้าบวมเอเล่เลย เป็นหวัดเลยกินข้าวบ่ทันได้ครับซุมื้อนี้ สองมื้อแล้วหมาหน่อยนะครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับผม ขออภัยครับผม โอเคครับผมขออภัยครับผมเมื่อกี้นี่ มีคนมาหาผู้เฒ่ามีคนมาหาแม่ครับผม พอดีแม่เพิ่นบ่อยู่บ้าน เพิ่นไปสอนฮวกทางไหนบ่เนี่ยครับผม คนในบ้านเดียวกันเนี่ยนะครับผมโอเคครับผมต่อครับผม เสียงหมาครับผม นั่นแหละครับผม บรรยากาศทั้งหลัง ต้นไม้ครับ <laughs> เป็นต้นไม้ต้นหยอดแล้วต้นมะม่วง เสียงบ่ได้เปิดเพลงเนาะตึมๆเนาะ กล้องสะเทือนครับ จับเข้าปากแมงวันตัวนี้ไหม อ๋อ ผมสมัคร <coughs> โอ้น้ำตำหง มันขมครับผม <laughs> ขมเน่า <coughs> ได้ยินเสียงดนตรีป่ะ เสียงดนตรีครับผม มันนี่งานศพครับผม <laughs> หมู่บ้านมีงานศพด้วยครับผม แล้วดนตรีตึมๆนี่ไม่รู้ว่า เป็นบ้านหลังไหนเปิด โอเคครับผม ก็จะประมาณนั้นครับผม บ่รู้ว่าดนตรีตึมๆ ตึมๆ ขึ้นนี่ ตัดต่อวิดีโอออกมาเป็นจั่งใดมื้อนี้ครับผม สิผ่านมาบุวิดีโอนี่ ก็จะประมาณนี้ มื้อนี้ก็เสร็จที่ตำมะหุ่งกับทอดเนื้อนะครับผม เสร็จจากคลิปนี้ก็จะไปกินต่อ ไปกินต่อไป ผมบอกว่าบ้านเฮากันไปเล็มนะ <laughs> ไปเล็มต่อมันเบิดนะครับผม จริงๆ นะ ไปกินต่อมันเบิด โอ้ ทรงหน้าขาวหน้าเกลี้ยงแน่ครับผม เพราะว่าโกนหนวดออกมา โกนหนวดโกนเครา ก็จะประมาณนี้ บรรยากาศเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้สิเที่ยงกว่าแล้วครับผม อาจจะยุ่งงาน โอ้ ขออภัยผมมีงานนั่นงานนี่ยุ่ง ยุ่งว่างก็มาถ่ายคลิปครับผม โอเค ผมก็จะประมาณนี้ ดูแลสุขภาพด้วยครับผม พี่น้องเอฟซีครับผม เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผม โอเคครับผม อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องใหม่123 ไม่ได้ครับผม บ่าวใหม่123 ไม่ได้ครับผม ก็มื้อนี้ก็ตำบักหุ่งทอดเนื้อทั่วไปครับผม แล้วกลับมาเจอกัน แล้วกลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าได้ครับผม เด้อครับผม โอเคครับผม ฝากไว้นะครับผม ฝากช่องใหม่ไว้ได้ครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ